โอ้ ลูกอี่ป้อนี่นะ มันหยังมาได้เจื้ออะล่ะนะ เจื้อป้อขนาด
แม่น ล่าตึงได้เจื้อป้อ ยอมฮับ
เปิ้นฮ้องว่าไอ้นายลูกเจื้อ
แม่น ผมเจื้อป้อครับ
โอ้ จะไปตี้ไหนนี่นะ ปะโตธัมโมเหตุเตอะ มันจ๊า จ๊า มันเจื้อป้อ
แม่น ผมไปไหนผมตึงจ๊าหน่อย ผมได้เจื้อป้อลูก
กั๋นเรื่องขี้คร้านนี่นะ โอ้ ยกมันเป๋นนึ่งเด้อ โอ้ โต โต มันบ่เยียะหยังสักอย่าง มันเจื้อป้อ
แม่น ผมก็ตึงขี้คร้านเจื้อป้อ
<laughs> โอ้ ขนาดนอนนะ นอนดี นอนหลับ โป๊ด ลูกควาย หมอนมีแค่ขี้ไคล มันเจื้ออี่ป้อ
แม่น เจื้ออี่ป้อ ผมนี่ตึงยอมฮับ ผมได้ดีได้อย่างตี้ไหน ผมเจื้ออี่ป้อ เจื้อก่อ ขี้แฮ้เหม็นตึงวันนี่นะ <laughs> ผมก็เจื้อป้อนะ
โอ้ มันเจื้ออี่ป้อแต๊ๆ นะ มันขี้คร้านอาบน้ำ หออี่ป้อ โอ้โห เรื่องก๋านขี้คร้านอาบน้ำ อันนั้นมันเจื้อป้อ
แม่น เมินไหนอาบน้ำหื้อเตื้อ 3 ติ๊ดอาบน้ำเตื้อ ผมเนี่ยตึงเจื้อป้อ
<laughs> มันเจื้อแต๊ๆ เลย แม่นก่อ
แม่นก่ะ
โอ้โห เนี่ย ไอ้นายลูกเจื้อ
ผมเจื้อป้อ
จะไปตี้ไหน เขาได้สตางค์นะ มันจะเอาสตางค์ออกถุงมันนะ มันจะไปนะ มันตึงบ่เอาใผสักคน มันไปขออี่ป้อ มันเจื้อป้อ
แม่น ผมก็ตึงบ่ลักสตางค์ใผ ผมก็ตึงลักกับสตางค์อี่ป้อเนี่ย
ดู โอ้โห
แล้วผมไปไหนตึงวันนี่นะ คนฮักคนหุมผมขนาด เพราะผมเจื้อป้อ เตียวก๋ายบ้านนั้นบ้านนี้นะ มันเอาบ่าหินขว้างตวยก้นตลอดอะ มันก็บอกตวย ไอ้ห่า ไอ้ห่า ไอ้ห่า
โอ้
เนี่ย คนฮักคนหุมเนี่ย ผมเนี่ยเจื้อป้อ
โอ้ มันเจื้อป้อต๋อนแม่ป้อเป๋นบ่าว ป้อไปแอ่วไหนนะ ป้อต้องเขาดินขว้างว่ะ เฮ้ย แต่ตี๋ต๋าป้อป้า มันเจื้อป้อ
อี่ป้อต๋าป้ามันยังว่าเต้าใดกะ อู้เถิงเรื่องความเจื้อแล่ป้อจะดีแข้งหักขาแห้น เขาเอาไม้ไล่บุบแล่อี่ป้อ
โอ้
เนี่ย ไปตังใดใผก็ฮักผม ผมเจื้ออี่ป้อ
เนี่ย จะอู้ฟังนะ โอ้ เรื่องขี้จิ๊นี่นะ มันจิ๊ จิ๊ใบ้จิ๊บอด สตางค์ขนาดของมันจะใจ๊บาทเดียว มันตึงบ่ใจ๊นะ มันไปไล่ขอจาวบ้าน โอ้ มันเจื้อป้อ
เนี่ย ผมก็ตึงประหยัดเจื้อป้อ เพราะผมเจื้อป้อ
โอ้ หรือกิ๋นนี่นะ มันบ่กิ๋นเหลือกับข้าว มันกิ๋นกับจิ๊นบ่ได้ มันเตื้อน่ะ ซื้อมากิโลเกิ่งนะ คนเดียวมันหมด <laughs> มันเจื้อป้อ
ใผจะไปกิ๋นข้าวหั้น ผมว่ากิ๋นจิ๊นอย่างเดียวนะแก ผมเจื้อป้อ
โอ้ ไปแอ่วสาวนะ ตั้งใจ๋ไปแอ่วหาแฟนมานี่นะ ป้อ แล้วถุงมันรถมันก็มีนะ ไปสองสามคัน มันมาเอา ไปยืมของเปิ้น มันเจื้อป้อ
ผมไม่เจื้อป้อ
เนี่ย ถ้าจะอู้เถิงเรื่องความหล่อนี่นะ มันก็หล่อเหมือนป้อมันนั่นเนอะ
แม่น หัวหงอกตึงวันนี่นะ ก็เจื้อป้อ
โอ้โห
เนี่ย ผ่อเนี่ย
ไหน
เนี่ย เหี่ยวตึงวันนี่นะ เจื้ออี่ป้อ
เอ๊ะ เปิ้นฮ้องว่าลูกไม้บ่หล่นไกลต้นนี่เป๋นอย่างอี้แต๊
เขี้ยวเหลืองตึงวันนี่นะ ก็เจื้ออี่ป้อ ปากเหม็นตึงวันนี่นะ ผมก็เจื้ออี่ป้อ
เตี้ยวไปก๋างหมู่ก๋างฝูงนี่นะ มันมักสนใจ๋แล้ว ตดดังก็บ่สนใจ๋ ป้อมาอายเปิ้น มันเจื้อป้อ
ตึงวันตี้ผมได้ดีตึงวันนี่นะ ย้อนนะผมมาเจื้อป้อ
ไอ้นายลูกเจื้อ
แม่น ผมเจื้ออี่ป้อนะก้า ป้อ เอาตังค์มา 5,000 จะไปจนไก่
ฮะ หาละ มันเจื้อบ่เจื้อ สมัยนั้นอี่ป้อก็ขอกับป้ออะ โอ้ย ไอ้นายลูกเจื้อ
มา เอามา 5,000
เออ มี เอาตี้ไหนเออ
มีเตื้อ โอ้ เอามาก็จะไปจนไก่เว้ย
เออ คู่ก่าเนี่ย
เนี่ย ผมเจื้อป้อ
จะเป๋นได้หื้อมัน ไอ้นายลูกเจื้อ